บริษัทเดรัจฉานฟีล์มจำกัด เต็มใจนำเสนอ ภาพยนตร์ลึกลับเขย่าขวัญสั่นประสาท ตัวลึกลับ บุญนราหอมเจริญให้เสียงภาษาไทย ณเส้นทางนี้คือสถานที่เกิดเหตุ เราจะพาท่านไปดู ดูที่ที่มันอยู่ ดูที่ที่มันมา เราเหลียวไปทางด้านขวา ยังไม่เจออะไร มองไปทางด้านหน้าเห็นเสาไฟฟ้าและต้นลำไย เราจึงก้าวขาเดินมาทางด้านซ้าย ทางนี้แหละ ทางนี้แหละ ที่เราจะพาท่านไปดู มันต้องอยู่ทางนี้อย่างแน่นอน เราเดินตรงไปเรื่อยๆตรงไป ตรงไปและตรงไป มันช่างเป็นอะไรที่น่าขนลุกขนพองซะนี่กะไร มันอยู่บ้านหลังนี้หรือเปล่านะ หรือว่ามันอยู่ที่ไหน ไปกันครับท่านผู้ชม ตามผมไป ตามผมไปเราจะไปตามดูมันกันมันอยู่ที่ไหนกันแน่ มันต้องอยู่แถวนี้อย่างแน่นอน ตัวลึกลับ ตัวลึกลับมันคือตัวอะไรกัน ไปครับท่านผู้ชม ไปพิสูจน์ด้วยกันว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ไอ้ที่เขาลือกันนักหนาว่ามันตัวลึกลับ ระวังนะครับท่านผู้ชมระวังเอาให้ดีเรากำลังจะเผชิญหน้ากับมันแล้ว เรามาถึงจุดหมายแล้ว เรามาถึงจุดหมายแล้วนี่ยังไงเราท่านผู้ชมเราเจอมันแล้วเราเจอมันแล้วตัวลึกลับที่ว่ามันก็คือนกปากห่างตัวนี้นี่เอง นกปากห่างมีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศไซบีเรียซึ่งเป็นเขตหนาว มันหนีหนาวเข้ามาอยู่ในเขตประเทศไทยนานแล้วครับท่าน อาหารที่มันโปรดที่สุดก็คือหอยเชอรี่และหอยโข่งมันหากินอยู่แถบถิ่นบริเวณนี้หลายปีนานมาแล้ว มันอยู่แถบถิ่นนี้จนคุ้นเคยกับคนไทยน้องๆที่เห็นมันก็อย่าไปทำร้ายมันนะครับ ให้มันอาศัยอยู่ด้วยเพราะมันไม่มีพิษมีภัยกับใครที่ไหนหรอก